สวัสดีค่ะกลับพบกันในช่องนุ่นจุดเจเดบิวเดิมวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะก็คือ
พี่ดิวส์ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ดิวตกเฟรมเดี๋ยวปรับแป๊บนึง
เดี๋ยวแนะนำตัวกันละกันนะคะ ก็พี่ชื่อพี่ดิวนะคะ ใครพี่ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายอยู่ที่ global law firm แห่งหนึ่งที่มี headquarter อยู่ที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็พี่มี IG account ก็คือ D Skincare Fanatic ที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ skincare ได้มาแชร์กัน
ใช่ พี่ดิวอะเคยเรียนที่ cambridge มา และนี่ก็คือแบ่บโอ้โห
ใช
cambridge ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ดิวเล่าประสบการณ์กันนะคะ เริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่หนูอยากรู้เอง
ได้
<laughs> จะมาถามพี่ดิวเผื่อทุกคนนะคะคำถามแรกก็คือค่าเทอมอยากรู้ค่าเทอมเลยอะ
โอเค ตอนที่ cambridge เดี๋ยวพี่ต้องออกตัวกันนะคะว่าพี่เนี่ยนะคะ คือแก่กว่าน้องนุ่น 10 กว่าปี ดังนั้นพี่เรียนอยู่ที่ Cambridge เนี่ย เป็นการเรียนปริญญาโทนะ แล้วก็เรียนคอร์สที่เรียกว่า LLM หรือว่า Master of Law นะคะ พี่เรียนเมื่อปี 2010-2011 ก็คือ 10 ปีที่แล้วนะ <laughs> สมัยก่อนเนี่ย สมัยพี่เรียนก็คือค่าเทอม 11,000 ปอนด์นะคะ เมื่อกี้พี่ลองเช็คดูเพราะว่าต้องอัปเดตข้อมูลใช่ไหม เมื่อกี้พี่เช็คดูคือบนเว็บไซต์ของ LLM Cambridge เลย ตอนนี้นะถ้าเป็นนักศึกษาที่ไม่ใช่อยู่ใน EU ไม่ใช่เป็นคน EU เนี่ย
อืม
ก็คือ 30,000
ประมาณ 1.2 ล้าน
30,000 ใช่คือแบบ oh my god <laughs> พี่ก็
แค่ค่าเทอม
แพงขึ้น 3 เท่านะคะ จากยุคของพี่ใช่อันนี้ค่าเทอม
สาม
อันนี้ค่าเทอม
โอ้โหคือแบบอ่ะแต่ว่าเขาก็ระดับเขาแบบการเรียนหรือว่า
ใช่ใช่
facility ต่างๆก็อาจจะแบบเพิ่มขึ้นอืม
ก็อาจจะต้องเสียเหมือนค่าแบรนด์เนม
อ่า
อะไรประมาณนั้นค่ะ
อืมอืมเดี๋ยวอยากรู้พี่เรียน law ของต่างประเทศกับที่ไทยอะต่างกันไหมพี่
ก็เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนคืออย่างของไทยคือพี่จบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ไปตอนปริญญาตรีใช่ไหมแล้วก็ตอนเรียนก็คือประเทศไทยอะระบบกฎหมายใหญ่ๆเลยของโลกเนี่ยมีอยู่2ระบบคือ
อืม
civil law กับ common law ซึ่งประเทศไทยเราเป็น civil law แต่อังกฤษเนี่ยเขาเป็นต้นกำเนิดของ common law ดังนั้นถามว่าต่างกันไหมต่างกัน
โอ้โห
แต่ว่าเนื่องจากปริญญาโทอย่างเงี้ยคือคอร์สมาประมาณ 9 เดือน 10 เดือน แล้วก็เขาก็จะให้เราเรียนพี่เรียนเนี่ย commercial law พี่เรียนแบบอัดเรื่อง
อืม
major commercial law ดังนั้นเนี่ย
อืม
ในเรื่องของกฎหมายธุรกิจทั่วโลกมันค่อนข้างที่จะมีธีมที่จะคล้ายกัน ดังนั้นมันไม่ได้ off กันมากก็พอไปเรียนแล้วเราก็รู้เรื่องบ้าง
อืม
ไม่ได้แบบยากจนเกินไปค่ะ
เออเออก็ถือว่าดีได้แบบรู้สองอันเลย
ดี ใช่ใช่ก็ได้อยู่
<laughs> คำถามที่สองนะคะสอบยากไหมเออ
การสอบเนี่ยเป็นเรื่องที่อย่าง cambridge น่าจะเหมือนที่อื่นๆในอังกฤษหลายหลายที่ก็คือว่าจริงๆไม่ได้มีการสอบ ก็จะเป็นการยื่นเรียกว่ายื่นเกรด
อ๋อ
ซึ่ง cambridge เนี่ยแน่นอนเขาเนี่ยโด่งดังในเรื่องของการโฟกัสที่เกรดมากคือเกรดเนี่ยต้องสูง
อืม อืม
ถ้าสมมุติเกรดสูงไปแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้สูง สูงขนาดไหนอย่างพี่เนี่ยอย่างเรียน law เนี่ยเขาจะรับคนไทยประมาณปีหนึ่งสองสามคน
โอ้
สองสามคนเท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติมาจากจุฬาธรรมศาสตร์เขาก็ expect ว่าเราจะมีโอกาสได้สูงถ้าเราเป็น top 5 ของ คลาสซึ่งคลาสพี่ที่ธรรมศาสตร์คือมี 600 คน ตอนนั้นพี่ก็คือเครียด้มากว่า
โอ ห้าคนจาก 600
จะทำยังไงให้ได้แบบ top
แล้วก็ต้องมีจุฬาอีก
ใช่ยังมีจุฬาอีกที่แบบเออต้องอาจจะต่อสู้กันนิดนึงอ่ะอันนั้นคือเกรดสำคัญที่สุดพี่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือต้องเขียน SOP เหมือนทุกๆมหาวิทยาลัยก็คือ Statement of Purpose ใช่ไหมก็คือโม้ไปแหละว่าเราเก่งดียังไงทำไมเราถึง
อืม
deserve ที่จะได้ offer ที่นี่นะคะ ก็มีอันนั้นแล้วก็มีจริงๆมีแค่มีอีก essay หนึ่งที่ต้องเขียนประมาณแบบ500ถึง1,000คำถ้าสมมติอยากสมัครทุนด้วย
อืม
ก็คือเขาจะมีทุนให้
อ๋อ
ก็คือเขียน essay หนึ่งไปอ่ะ มันเป็นตอนนั้นที่พี่เขียนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ leadership ประมาณ 500ถึง1,000คำที่บอกนิดเดียว แล้วก็ถ้าเขาสนใจเราเขาก็จะส่งมาที่ Cambridge Thai Foundation เรียกว่า Cam Trust ที่นี่แล้วที่นี่ก็จะเรียกเราสัมภาษณ์
อืม
คือกระบวนการสัมภาษณ์น่ะมีเพื่อที่จะได้รับทุน แต่ว่าสำหรับ admission เข้าเรียนเนี่ยไม่มีนะคะ พี่ก็เลยต้องมีสัมภาษณ์ด้วยเพราะว่าพี่สมัครทุนด้วย
โอ้โห
ประมาณนี้
ติดหนึ่งในห้าแถมได้ทุน
ใช่
เด็กหัวกะทินะคะระดับประเทศ SOP ของพี่อ่ะหนูอยากรู้ว่าเขียนยังไงเขาถึงรับอ่ะ
อืม คือพี่บอกเลยว่าเวลาพี่เขียนอะไรเนี่ยพี่ค่อนข้าง concentrate SOP พี่เนี่ยเขียน 12 ชั่วโมง เขียนวันเดียวรวดแบบ non stop จำได้ว่านั่งอยู่หน้าคอมตั้งแต่8โมงเช้าถึง2ทุ่มมีคนมาเสิร์ฟอาหารคือไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงนั้นตลอดนะคะ
โอ้โห โอ้โห
คือวิธีการเขียนพี่ว่าก็พยายามที่จะเอาอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของเราคือ อย่าบอกว่าเราเก่ง เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าทุกคนเก่งอะไรเงี้ยคือบอกว่าเราจะให้อะไรกับมหาวิทยาลัย
อ่า
ถ้าสมมติเราจะเป็น
อืม
alumni สมมติเรา
อืม
ได้ offer เราได้เรียนแล้วเราจะมาเป็นศิษย์เก่าของเขา เราจะเป็นศิษย์เก่าที่เขาจะภูมิใจ
อืม อ่า
ไปในแนวคือแบบไปให้ further จากการที่ว่าเอ้ยไม่ใช่พูดแค่ว่าเอ้ยเรามีacademic record ที่ดีเราเรียนเก่งมานะเขาเห็นเกรดเราในใบ transcript แบบเขารู้อยู่แล้วถูกไหมเออดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือบอกอะไรที่อยู่ในหัวเรา
อืม
เราจะ plan จะเป็นลูกศิษย์ที่ดี จะเป็นศิษย์เก่าที่ดีประมาณนี้นะคะ
อื ม เออ เออเจ๋ง
ก็คือเขียนเขียนนึกไปถึงตรงนั้นด้วย
อืมเขามี requirement อะไรบ้างในการแบบสมัคร Cambridge
อ่ะ ก็บอกว่าคือจริงๆเขาก็ในเรื่องของการเรียนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้พูดหรอกไม่เคยมีอะไรพูดเป็น written ว่าต้องเอา top 5 ต้องเอาอะไร แต่ว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่เรารู้ต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอะไรเงี้ยมากกว่าที่เราไปคุยกับรุ่นพี่ที่เขาเคยเข้า
อ๋อ อืม
Cambridge ได้อะไรเงี้ยที่เราไปคุยมาอันนั้นเขาไม่ได้เขียนใช่ไหมสิ่งที่เขาเขียนแน่ๆก็คือเรื่องภาษาอังกฤษ
อ่า
IELTS ที่ต้อง require ที่ Cambridge เนี่ย overall นะคะ 7.5
<laughs>
7.5 ยังไม่พอทุก part ต้อง at least 7 ดังนั้นเนี่ยืพี่คิดว่าสำหรับพี่นะ
อ ม
7.5 มันอาจจะไม่ได้ยากเพราะบางคนอ่ะมี skill ในการเก่ง พี่อาจจะเก่ง writing มากเลย พี่อาจจะได้9ก็ได้ writing อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
speaking ตอนนั้นเราอาจจะไม่เก่งอะไรเงี้ยเออมันก็เลยทำให้แบบพี่จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะพี่ไม่ได้พี่ได้แบบ speaking 1.5 ก็ต้องสอบใหม่สอบใหม่พี่สอบไปประมาณ3รอบนะคะกว่าจะได้ก็สุดท้ายก็ได้คือภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะว่าอย่างมหาวิทยาลัยหลายๆที่อ่ะเขาจะมีให้เหมือนเรียน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
pre ก่อนถ้าสมมติว่าเรา
อืม
IELTS ไม่ถึงแต่
ใช่
Cambridge เนี่ยไม่มีก็คือต้องได้
อืมแล้วพี่แบบมีที่เรียนไหมอะพวก IELTS อะไรพวก
ตอนนั้นพี่มีเรียน IELTS แต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้วแต่เป็นที่ที่แบบเหมือนประมาณว่าถ้า search Google ปุ๊บขึ้นมาอันแรกเลยประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็ไปเรียนก็มีไปเรียนแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเองมากกว่าพี่ว่าไปเรียนก็ได้อะไรระดับหนึ่งแต่ว่าเรื่องของการฝึกเขียนแล้วก็เวลาฝึกที่บ้านอ่ะคนชอบไม่
อ๋อ
pressure เวลา
อ๋อ
ซึ่งการที่เราไม่มี pressure เวลามันทำให้เวลาเราไปสอบอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันแบบการสอบจริงอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ว่าเวลาฝึกอ่ะต้องจับเวลา
จับเวลาอืม
สำคัญมากต้องจับเวลาให้เราอยู่ในแรงกดดันเราจะได้แบบทำได้ตามนั้นเนอะ
อืม มีฝึกอย่างอื่นอีกไหมคะแบบที่พี่ฝึกเองก็คือมาเขียนเองเหมือนการเปิดหนังสือ
มาเขียนใช่ใช่มาเขียนเองก็ฟังคือเรื่องของฟังอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเพราะพี่แบบชอบดูฟังข่าวพี่ไม่ค่อยชอบดูหนังแต่พี่ชอบฟังข่าว
อือหือ
ดังนั้นมันก็เลยจะได้อะไรพวกคำศัพท์อะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคก็มีการฝึกพูดหน้ากระจกบ้างก็อาจารย์เขาก็จะให้หัวข้อมาเราก็แบบลองฝึกพูดดูตามหัวข้อนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีอืม
อืม อื มโอ้โหสุดยอดเป็นคนที่แบบน่านับถือ
อืม
<laughs> คำถามต่อไปนะคะก็คือเพื่อนเป็นยังไงบ้าง cambridge น่าจะแบบรวมหัวกะทิแล้วมันน่าจะแบบจินตนาการไม่ออกเหมือนกัน
อืม ใช่คือจะบอกว่าสิ่งที่ชอบที่สุดสำหรับการเรียนที่ cambridge ไม่ใช่เพราะบอกจบมาแล้วไปบอกคนอื่นได้ว่าฉันจบ cambridge นะแต่คือเพื่อนคือสังคมใน
อืม
cambridge เนี่ยหนึ่งก็คือมันเป็นเมืองเล็กมันไม่ได้อย่างเช่นถ้าเราไปเรียนในลอนดอนมันใหญ่มันอาจจะกระจัดกระจายกัน cambridge อะมันไปไหนไม่ได้พอเรียนเสร็จมันก็ต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อืมอืม อ๋อ
คือเราอะมีเพื่อนที่อยู่ในคณะเราเดียวกันอันนี้ก็จะมีแบบจาก ทั่วทุกมุมโลกแล้วก็คนไทยปีนั้นไปเรียน3คนซึ่งพี่เป็นเด็กสุดเลยเพราะพี่เพิ่งจบไปนะคะแล้วก็จะมีสองท่านที่แบบเป็นอาจารย์แล้ว
โอ้โหเป็นอาจารย์แล้ว
ใช่เป็นอาจารย์แล้วแล้วก็ไปเรียนปริญญาโทซึ่งก็เป็นพี่ที่น่ารักดูแลเราแล้วก็เหมือนแบบคอยสอนเราเพราะเราก็แบบไม่มีประสบการณ์ในการทำงานด้วยแล้วก็แบบมันเป็นอะไรที่แบบยากสำหรับเราด้วยแบบเอ้ยเปลี่ยนระบบ
อืม
common law อะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนที่เป็นคนไทยเองที่อยู่ใน
อืม
cambridge คือใช่เป็นที่แบบรู้สึกว่าตัวเองได้ไปอยู่ในสังคมที่
อืม
intellectual มากๆคือแบบปัญญาชนแบบสมองคือเราเนี่ยพูดอะไรกับเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะส่วนใหญ่คนที่ไปเรียน cambridge ส่วนใหญ่ไปเรียนสายวิทยาศาสตร์แนววิทยาศาสตร์ไม่ได้เรียน
อ๋อเออ
social science แบบเรา social science จะน้อยกว่าก็คือเจอพวกเด็กโอลิมปิกอะไรอย่างนั้นมา
อืม โอ้โห
ที่แบบโอ้ ฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็คุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่ว่ารู้ว่าทุกคนเนี่ยมีน้ำใจช่วยเหลือกันน่ารักมากๆน่ารักมากๆแล้วก็อย่างที่ cambridge มันมีระบบ college อีก
อ๋อ
college เหมือนบ้านเหมือนเราอะสังกัดคณะเราแล้วเรายังมีบ้านเวลากลับมามันจะมี college 31 college ให้เราเลือกแล้วก็เขาก็ต้องเลือกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นชมรมไหมพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่มันเหมือนบ้านเลยก็คือ พี่อยู่ Darwin College ดังนั้นเวลาที่พักของพี่อ่ะพี่ก็ต้องเป็นที่พักใน Darwin College
อ๋อ
ประมาณนั้นคือพี่อยู่ในดาร์วินแล้วเพื่อนที่อยู่ใน college ด้วยกันอ่ะก็เหมือนเรากลับบ้านแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่มีอีกมากมายมีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติที่เรียนคณะอื่นๆดังนั้นมันจะมีเพื่อนหลายๆกลุ่มแล้วเพื่อนที่อย่างเช่นเพื่อนที่อยู่ที่ดาร์วินด้วยกันเนี่ยมีคนนึงเป็นหมอแล้วเขาก็เป็นคนฮ่องกงพอเขากลับไปที่ฮ่องกงแล้ววันหนึ่งพี่ก็ไม่เคยรู้หรอกว่าพี่จะต้องได้ไปทำงานที่ฮ่องกงสรุปคือ
อื ม อืม
ตอนพี่ไปทำงานที่ฮ่องกงเขาก็เป็นคนเดียวใน network พี่ทั้งประเทศฮ่องกงแล้วพี่ก็มีความสุขมากคือเขาก็แบบลิงก์พี่กับเพื่อนๆเขาจนทำให้แบบตอนพี่ไปทำงานที่ฮ่องกงพี่มีเพื่อนเต็มเลยสุดท้ายเพราะว่าเขาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้มาจาก cambridge
อ่า อืมโอ้ยดี มันคล้ายๆเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมที่มันแบ่งเป็นบ้านๆ
ใช่ ใช่ใช่แบ่งเป็นบ้านๆจะแบ่งเป็นบ้านๆแบบนั้น
<laughs> โอ้ยดีแล้วอันนี้คือแบบเราอยู่ข้างนอกได้ไหมอะหรือว่าไม่ได้ต้องอยู่
เราอยู่ข้างนอกไม่ได้
แค่ในบ้าน
ใช่ใช่ก็คือแต่เหมือนประมาณว่า
อ๋อ
college นึงมันก็จะมีหลาย camp มันเรียกว่ามีหลายหลายที่ดินของเขาเขาอาจจะอยู่ที่แบบออฟฟิศของ college อย่างพี่อะอยู่แบบออฟฟิศของ college เลยในบริเวณนั้นเลยแต่บางทีเนี่ยcollege ไปมีซื้อที่ไกลๆเมืองอีกนิดนึงเขาก็จะมีบ้านที่อยู่ตรงนั้นซึ่งเราก็จะไปอยู่บ้านตรงนั้นได้เหมือนกัน
อ๋อ อืมโอ้โอ้ยเจ๋งอะ <laughs> เยอะไหมพี่แบบห้องหนึ่งสมมุติหนูเนี่ยโอ้โหเยอะมาก
ใช่ใช่ก็แบบสนุกดี อ่ะ อย่างพี่คลาส LM เนี่ยสมัยพี่ประมาณ150คน
อู้
แต่ว่ามันจะมีห้องสัมมนาเล็กๆก็จะแบบเป็นกลุ่มประมาณ10คนที่อาจารย์เขาจะจัดสัมมนาให้ก็จะแบบกลุ่มเล็กลงมาแต่ห้องเลคเชอร์ก็คือใหญ่แบบเยอะเลยเหมือนห้องประชุมหอประชุมที่เมืองไทยเรา
อ่า อืม อืม อ่ะแล้วพี่แบบรู้สึกต่างกันไหมระหว่างเรียนอังกฤษกับไทย
อย่างพี่เนี่ยพี่เรียนมาจากนิติธรรมศาสตร์ซึ่งจะบอกเลยว่าระบบที่การเรียนอ่ะไม่ค่อยต่างกันมากซึ่งเป็นความโชคดีมากเพราะว่าอย่างเช่นที่
อืม
cambridge เนี่ยมีเรียนพี่เรียน4วิชาใช่ปะคะ
อืม
4วิชาเนี่ยเราเลือกได้ว่าจะสอบปลายภาคทั้ง4วิชาคือไม่มีงานเลยนะคือชิล9เดือนนั้นคือชิลจนสุดท้ายก็คือสอบ100%แต่คือตกก็คือตกก็คือจบไม่มีการต้องได้แก้ไขอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีรีสิต
ไม่มีไม่มีก็คือเป็นสอบ4วิชาเลยหรือสอบ3วิชาแล้วก็เลือกที่จะทำ dissertation 1 วิชา
อื
คือที่ธรรมศาสตร์อะนิติธรรมศาสตร์นะเป็นอย่างนี้เหมือนกันคือสอบปลายภาคอย่างเดียวจบทุกวิชา100%ดังนั้นมันก็เลยไม่ใช่สิ่งที่ใหม่สำหรับพี่มันก็เลยพี่ก็เลยว่างั้นก็สอบ4วิชาไปเพราะว่าที่ธรรมศาสตร์คือสอบ8วิชาก็สอบมาแล้วพี่ก็เลยเลือกสอบ4วิชาแล้วก็ในเรื่องของห้องเลคเชอร์ก็เหมือนกันธรรมศาสตร์ก็มีห้องใหญ่แบบใหญ่มากๆที่แบบพี่มี600 คนอะไรเงี้ยอาจจะแบ่งเป็น2
ม อืม อืม
sec 3 sec อะไรเงี้ยก็ประมาณ 200คนห้องนึงแล้วก็จะมีห้องสัมมนาเล็กๆซึ่งระบบเหมือนคล้ายๆอังกฤษเลยแล้วก็จะมีห้องสัมมนาอาจารย์ก็จะช่วยตรวจอะไรเงี้ยเป็นแค่อาจารย์สัมมนาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่เหมือนเป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนแต่ว่าอาจารย์สัมมนาที่
อืม อ๋อ อืม
cambridge ก็คืออาจารย์ที่สอนวิชานั้นเลยก็คือเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่เลย
อ
จะต่างกันแค่ตรืงนี้
มแล้วเรียนนะพี่ยากไหม
อืม ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าวิธีการเรียนมันคล้ายกับธรรมศาสตร์แล้วก็ธีมในการเรียนของพี่ตอนอยู่ธรรมศาสตร์กับตอนอยู่ cambridge ไม่เหมือนกันตอนเรียนธรรมศาสตร์เพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่อยากได้คะแนนดีเพื่อที่จะมาเข้า cambridge ถูกไหมพี่ต้องได้ top
อ๋อมีแบบเป้าหมายอยู่แล้วโอ้โห
ใช่มันมีเป้าหมายว่าโอ๊ยมันต้องได้คะแนนดีดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะเรียนหนักมากแต่ที่ cambridge เนี่ยพี่รู้ว่าพี่จะเรียนแค่ปริญญาโทพี่จะไม่ต่อเอกดังนั้นพี่ไม่จำเป็นต้องทำคะแนนสำหรับสิ่งที่พี่คิดนะคือพี่อยากบอกป๊าป๊าหม่าม้าเลยว่าดิวเนี่ยจะได้ปริญญานะแต่ว่าอย่าคิดว่าจะได้เกียรตินิยมหรือนู่นหรือนี่เพราะว่าอยากไปใช้ชีวิตหนึ่งปีนั้นให้มีความสุขสนุกคือเราได้ความรู้แล้วเราอยากได้พัฒนา
อืม อ่า อ่า
street smart ของเราด้วยจากการที่เราได้ไปอยู่เมืองนอกคนเดียวดังนั้นเนี่ยหนักแค่เดือนสุดท้ายคือพี่อ่านเดือนสุดท้ายปัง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 อะไรเงี้ยก็คือเดือนสุดท้ายทรมานมากแบบทรมานมากจริงๆใช่ใช่ใช่พี่จะค่อนข้างมีวินัยคือถ้าพี่บอกว่าจะอ่านก็คือจะอ่านแต่ว่าช่วงแบบว่า7-8
อืม อืม โอ้ โอ้แต่เป็นคนที่ขยันมากเหมือนมีวินัยนะหนูว่าอืม
เดือนที่ผ่านมาก็คือไม่อ่านก็คือเที่ยวเล่น
แล้วเขาคือสอบเรียนแค่สี่วิชาเองเหรอพี่ปีหนึ่ง
ใช่ ใช่เรียนสี่วิชาก็คือเรียนสี่วิชาก็คือได้ปริญญาโทใช่ถ้ากฎหมายก็จะเรียนแค่นั้นก็คืออย่างพี่อะเขาจะมี3
โอ้ อ่า
major มั้งมี EU law International law แล้วก็มี commercial law อย่างพี่อะเลือก commercial law ก็เลือกวิชาที่อยู่ใน list ของ commercial law 3ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยากเลือกอะไรก็เลือก
มันก็จะต่างหน่อยเพราะของหนูอ่ะเรียนเป็นเทอมเทอมเทอมหนึ่งก็อาจจะแบบสามสี่ตัวประมาณสี่ตัวเออแต่ปีหนึ่งหนูก็น่าจะประมาณแบบ
อืมอืม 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 ก็เรียนหลายตัว
อืมหลายตัว 60 เครดิตอะไรเงี้ยมี dissertation หนึ่ง
เออเออ อ๋อโอเค อืมอืมของพี่ไม่ก็คือสี่วิชาจบ
อืมโหดีอะแต่ว่าเรียนน่าจะลืมอะเรียนตั้งแต่ต้นปีมาสอบอีกทีแบบเกือบปลายปี
<laughs> ใช่ใช่ก็ต้องระลึกชาตินิดนึงก็ต้องเลคเชอร์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ อืมอ๋อของพี่มีฝึกงานไหม
ไม่มีก็คือเพราะว่าคอร์สมันค่อนข้างสั้นอยู่แล้วถูกไหมมันก็จะอ่านอ่านอ่านแล้วก็เรียนไปได้เท่านั้น
จบมาแล้วมีงานรองรับเลยไหมอะพี่
อืมไม่ได้มีงานรองรับเพราะว่าจบ cambridge ต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่โอเคอย่างมันจะมีเหมือนประมาณ
อ่า
law fair อะไรพวกเนี้ยที่ law firm ใหญ่ๆทั่วอังกฤษอย่างเงี้ยก็จะไปเหมือนจัดบูธมันคล้ายๆ
อืม
open house แล้วก็ไปรับใบสมัครจากนักศึกษาก็มีแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แต่ว่าก็ไม่มีอะไรการันตีว่าจะได้หรือไม่ได้ทุกอย่างที่ไปสมัครก็คือจบปุ๊บก็ไป process การสมัครงานปกติ
ตาโตเลยแต่ละอย่างที่พูดมาคือแบบโอ้โหโอ้โหพูดถึงการใช้ชีวิตที่นู่นดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อืม พี่อะชอบมากคือตอนแรกที่พี่เลือกไปเรียน cambridge อะเพราะเมืองด้วยคือพี่หนึ่งก็คือพี่ไม่ชอบเมืองใหญ่เออพี่จะชอบอะไรเล็กๆ
อืม
compact แต่ต้องมีทุกอย่างคือ cambridge อะมีทุกอย่างคือมีพวกจะซื้อ grocery อะไรเนี่ยมีหลายร้านห้างดีๆก็มีจอห์นลูอิส
อืม
มีแม้กระทั่ง Michelin Star Restaurant ก็มีใน
โอ้
cambridge Midsummer 2ดาวสมัยก่อนก็มีอะไรเงี้ยคือดังนั้นมันมีทุกอย่างพี่ก็เลยชอบวิธีการใช้ชีวิตของพี่ที่นู่นคือพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้มาเรียนหนังสืออย่างเดียวเออดังนั้นค่อนข้างที่จะตักตวงเรียกว่าเวลามีการ
<laughs> อ่า
attend อะไรก็ไปเหมือนเขาไปมี talk มีอะไรเนี่ยก็พยายามที่จะไป เพื่อนคนไทยก็ไปเพื่อนฝรั่งชวนก็ไป
อ๋อ
มีการไปกินข้าวอะไรกันอย่างเงี้ยก็บ่อยมาก แล้วก็ที่ Cambridge มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าถ้าเราเห็นใน Harry Potter ที่มันจะมีเรียกว่า formal hall ก็คือเป็นการแบบcollege
อ่า
ต่างๆ ที่บอกว่ามี 31 college เขาจะสลับกันจัดดินเนอร์
ว้า
ซึ่งจัดดินเนอร์แบบ three course ในราคาแบบประมาณ 10 ปอนด์อะไรเงี้ย สมัยก่อนก็ถูก
อ๋อ
แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ย มานั่งกินข้าวร่วมกันอะไรเงี้ย ซึ่งเราถ้าสมมติว่าพี่อยู่ดาวินดาวินจัดอย่างเงี้ย พี่ก็สามารถที่จะเชิญแขกจาก college อื่นมาได้อะไรเงี้ยเวลาไปก็นี่เอาอันนี้มาให้ดู
อ๋อ
เวลาไปกินข้าว formal hall เนี่ยก็ต้องใส่ชุดกาวเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์แบบนี้นะ
อ่ะโชว์โชว์ค่ะโชว์
โชว์โชว์โชว์มันก็จะใส่แบบเนี้ย
<laughs> เอาเฟี้ยว
นี่นี่มีอย่างงี้ใช่ก็จะมีแบบเออใส่ไปกินข้าวก็ได้อันนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดที่ใส่ในวันรับปริญญาด้วย
อ๋อ อื
อืม
มโอ้ด
เออก็แบบน่ารักดี
ี คือแบบสังคมดูแบบดีเขาพยายามให้เรา
ใช่
socialize มาก
ใช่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 เพราะว่าส่วนหนึ่งของการเรียนโดยเฉพาะการเรียนปริญญาโทขึ้นไปโทเอกอะไรเงี้ยพี่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ
ๆอืม
network เราต้องอย่าลืมว่าเราอุตส่าห์ไปแล้วพ่อแม่เสียตังค์เป็นล้านให้เราไปเรียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องได้อะไรมาอย่างน้อยหนึ่งได้ความรู้ได้ปริญญาแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม
network เราก็ควรจะได้รู้จักคนดีๆเพื่อนดีๆเนี่ยเรียนอย่างเดียว
อืม มีอีกอย่างหนึ่งก็คือหมดไปเท่าไหร่
คือพี่ก็โชคดีที่ได้แบ่งเบาภาระป๊าป๊ามามาตรงที่ได้ทุนอ่ะพี่ได้ทุนค่าเรียนครบ
อ๋อได้ทุน
ซึ่งตอนนั้นก็คือ11,000 ประมาณนี้นะ
อืม
ก็ห้าสมัยพี่อ่ะ50กว่าบาท เออปอนด์หนึ่งก็ประมาณ560,000อะไรเงี้ยเออแล้วก็เสียค่ากินค่าอยู่อย่างเดียวค่ากินค่าอยู่ก็ไม่ได้เยอะเพราะอยู่หอพักของ
อ๋อ
college week หนึ่งตอนนั้นมันประมาณ90เหรียญ90ปอนด์
90
ใช่ week หนึ่ง90 90
โคตรถูกโคตรถูก
เหรียญใช่ใช่สมัยนั้น คือถ้าอยู่ลอนดอนสมัยพี่นะ ถ้าอยู่ลอนดอนเนี่ย week หนึ่งประมาณ160แต่ว่าอยู่
อืม
cambridge แล้วก็มี college เขา subsidize ด้วยมันก็เลยกลายเป็น 90 แต่พี่ใช้ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะไปกินอะไรเยอะแยะมากมาย กินมิชลินกินอะไรอะไรเงี้ยก็คือก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประหยัดเป็นนักศึกษาที่ไม่ประหยัด
เออ
ก็เกือบล้านเหมือนกัน
อืมอุ้ยแต่ถือว่าถูกมาก
อันนี้คือ beside ค่าเรียน ไม่ได้มีอะไร specific เกี่ยวกับ cambridge ละกันเออแต่ว่าพี่ก็อยากฝากน้องๆไว้อะไรเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกอุ้ยแบบเฮ้ยเรียน cambridge ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการสมัยพี่คือมันปีพี่เลยอ่ะมันคือมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกดังนั้นเนี่ยถามว่ามันแบบโอ้โหยากอะไรอย่างนั้นไหมสำหรับพี่เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแบบประวัติการศึกษาพี่คร่าวๆแล้วกันจะให้น้องๆรู้แล้วน้องๆจะรู้ว่าพี่ทำได้อะหลายๆคนก็ต้องทำได้
เออ อืม อืม อืม
พี่อ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ แล้วเรียนที่ต่างจังหวัดมาจนถึงม.3 คือเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดพัทลุง
อืม
พี่ไม่เคยเรียนอินเตอร์ ไม่เคยเรียน English program ใดๆทั้งสิ้น จบม .3 พี่ก็มาเรียนเตรียมอุดม
อืม
เพราะพี่อยากเรียนภาษา ก็เลยมาเรียนแบบศิลป์ภาษาญี่ปุ่นที่เตรียมอุดม
อืม
แล้วก็เข้าธรรมศาสตร์เลยปกติ
อืม
คือเรียนโปรแกรมไทยมาตลอดอะไรเงี้ยเออ
โหเป็นคนน่านับถือมาก
ใช่ก็คือแบบเนี่ยคนสมมุติน้องอยู่จากต่างจังหวัดภาคเหนือภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยเออเราคิดว่าเอ้ยบางคนแต่ก่อนเราจะมีความคิดแบบเด็กต่างจังหวัดบางทีนะว่าเอ้ยคนกรุงเทพแบบเก่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้
จริงๆจริงๆเขาจะคิดว่าเฮ้ยเราแบบสู้เราสู้ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าคิดแบบนั้นแต่ก่อนพี่ก็คิดแบบนั้นบอกตรงเลยแต่พอมาเรียนอย่างอะมาเข้าเตรียมอุดมพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ก็ไม่ได้แบบแพ้ใครอะไรเงี้ยคือก็เรียนได้อะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันอยู่ที่ความตั้งใจของเรามากกว่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างนึงก็คือต้องรู้ตัวเร็วรู้อะไรไม่เท่ารู้ตัวคือพี่เป็นคนค่อนข้างที่จะวางแผนได้ดีแล้วก็พี่รู้ตัวเร็วอย่างเช่นเรียนสายวิสัยศิลป์สมัยนี้ยังมีสายวิสัยศิลป์ใช่ไหม
อืม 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 มี
อย่างบางคนอ่ะพี่เข้าใจว่าม.3 แล้วยังงงอยู่เลยว่าจะเรียนสายวิสัยศิลป์อย่างพี่อ่ะพี่รู้ตอนป.4
อืมอืม โอ้
ตอนพี่อยู่ป.4 อ่ะพี่เดินไปบอกมาม่าเลยว่ามาม่าดิวจะเรียนภาษาสายภาษาสายศิลป์ภาษา
อืม
แล้วก็ตอนป.4 นั้นอ่ะพี่ก็รู้เลยว่าพี่อยากเรียนคณะอะไรคือพี่อยากเรียนอักษรจุฬานี่คือคณะที่พี่อยากเรียนแต่นั่นคือสิ่งที่เราอยากเรียนแต่ว่าสุดท้ายพอเราโตมามันเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมจนถึงม .5 พี่อยากเรียนตั้งแต่ป.4
อ๋อ อืม
ถึงม.5 พี่อยากเรียนอักษรจุฬา
อืม
แต่ว่าพอแบบม.5 มันก็มีเหตุการณ์พลิกผันจนพี่รู้สึกว่าเอ้ยเรียนนิติดีกว่าพี่ก็เลยแบบได้เลือกเรียนนิติแล้วก็คือตั้งแต่วันนั้นอ่ะพี่ก็คิดว่าพี่จะเรียนธรรมศาสตร์แล้วพี่ก็จะต่อโทพอพี่จะต่อโทพี่อยากไปมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เข้ามาในหัวพี่สิ่งแรกเลยเราดูหนังรู้เคยดูหนังเรื่อง Legally Blonde ไหม
ดู
ใช่ดังนั้นเนี่ย law school แรกที่เข้าหูซ้ายแต่ไม่ทะลุหูขวาพี่แต่อยู่ในเซลล์พี่ก็คือ Harvard Law School พี่ก็อยากไปเรียนมากต้องเรียน
อืม
Harvard อันนี้คือสิ่งที่เราอยากเรียนอีกอย่างหนึ่งพี่เราโอเคถ้ามองฝั่งอังกฤษอเมริกามันดูไกลแล้วก็มันแพงกว่าเป็นเท่าเลย
แล้วมันหลายปีด้วยอืม
ใช่มันแพงพี่ก็เลยว่าเอ้ยถ้าฝั่งอังกฤษล่ะฝั่งอังกฤษเนี่ยพี่ไม่ได้ดู rank อะไรเลยนะคือพี่อะดูแค่ว่าเอ้ยป๊าป๊ามาม่าต้องส่งเราไปเรียนดังนั้นสิ่งที่พี่คิดตอนนั้นก็คือว่าป๊าป๊ามาม่าต้องรู้จักมหาลัยที่เราไปเรียนคือมันต้องดังพอที่พ่อแม่เราจะรู้จักแล้วสมัยก่อนพี่อะสมัยพี่อะยังมี dictionary เป็นเล่มๆสมัยเนี้ยเป็นออนไลน์หมดแล้วพี่ตอนเด็กๆพี่ยังเปิดดิกอยู่ดังนั้นตอนพี่เปิดดิกอะคือที่บ้านพี่จะมีดิกสองเล่มใหญ่มาก
อ่า อืม อืม
ก็คืออันนึงมาจาก
อ๋อมันเขียน cambridge
University of Oxford อีกอันนึงมาจาก
เออ
University of Cambridge ดังนั้นพี่รู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าพี่ไปเรียนสองมหาวิทยาลัยเนี้ยป๊าป๊ามาม่าพี่ต้องอินเพราะว่าเข้าใจเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ้ยจะไปเรียนสองมหาลัยนี้คือก็ตั้งธีมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ดู
อ่า
qualification ของคนที่จะสามารถที่จะแบบได้ offer ที่มหาวิทยาลัยสามมหาวิทยาลัยเนี้ยตั้งแต่ตอนปีหนึ่งดังนั้นพอเรา plan ตั้งแต่ปีหนึ่งเนี้ยเพราะว่าถ้าสมมติเรื่องเกรดใช่ไหมถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งอะ
อืม อ๋ออืม อืม
สมมติพี่เพิ่งรู้ตัวว่าพี่อยากเรียน cambridge ตอนปี3อะพี่ทำเกรดไม่ทันนะถูกไหมบางทีมันทำเกรดไม่ทันก็เลยคิดว่า
อืมใช่
รู้ตัวเร็วแล้วก็เตรียมตัวเร็วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีวินัยมากๆในการที่แบบจะไปถึงจุดที่แบบเราอยากได้
จริง จริงหนูนับถือกราบ <laughs> ก็จบกันไปเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาไว้ด้านล่าง หรือว่าไปถามพี่ดิวใน IG ก็ได้
ได้ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์หรือว่าฝากน้องนุ่นมาถามก็ได้หรือว่าถ้าไป DM ไปใน IG พี่ก็ได้นะเดี๋ยวน้องนุ่นขึ้นให้เนอะ D Skincare Fanatic จ้ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย